สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องมูลค่าสร้อยงูบนคอลิซ่า BLACKPINK ราคาทำอึ้งทั้งโลก เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยจากแฟนทั่วทุกมุมโลกเลยล่ะครับสำหรับลิซ่า BLACKPINK เพราะเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นิตยสารชื่อดังของฝรั่งเศสอย่างมาดามฟิกาโรได้ปล่อยภาพบางส่วนของลิซ่าขึ้นปก ประจำเดือนกันยายน 2023 ออกมาให้ได้รับชมกัน และต้องบอกเลยว่าภาพเซตนี้ mood and tone ต่างๆ ดีมากให้100 คะแนนเต็ม 10 เลย และอีกอย่างหนึ่งที่ทำเอาฮือฮาไม่แพ้ลิซ่าคงจะหนีไม่พ้นเครื่องประดับที่เธอสวมใส่ถ่ายแบบในครั้งนี้ แน่นอนว่ามาจากแบรนด์หรูอย่างบูการี ซึ่งสร้อยงูเส้นนี้มีราคาสูงถึง 529,000 เหรียญหรือประมาณ 17,410,000 บาท นอกจากนี้ยังมีแหวนจากแบรนด์เดียวกันราคาอยู่ที่ 1,920 เหรียญหรือประมาณ 63,500 บาท และ 2,080 เหรียญหรือประมาณ 68,500 บาทนั่นเอง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ